สวัสดีครับ พูดคุยหลังเกมนะครับ ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ บาร์เซโลนาเปิดบ้านแพ้เปแอสเชด้วยสกอร์1-2นะครับ ถือว่าดราม่ากันท้ายเกมเลย รามอสมาเป็นสำรองนาทีบาปเลยนะครับทำให้ เก็บ 3 แต้มไปได้สำหรับแชมป์เก่านะครับ ในรายละเอียดมีอะไรกันบ้างก็มาดูกันเลยดีกว่าเริ่มที่ 11 ตัวจริงกันก่อนนะครับ ฝั่งบาร์เซโลนามาระบบ 4-2-3-1 ประตูเป็นเชสนี่คนหลัง 4 คนกูบาซี่คู่กาเซียแบ็กซ้ายมาตินขวาคุนเด้กลางมีเปดรี้คู่เดยองกลางลุกอัลโมปีกซ้ายแรดฟอร์ดขวายามาลหน้าเป้าเฟรานตอเรสนะครับถือว่าวันนี้เนี่ยก็ปัญหาตัวเจ็บยังคงเดิมๆเลยนะครับโจนกาเซียผู้รักษาประตูตรงกลางขาดกาบี้ขาดเฟอร์มินส่วนตัวลุกขาดราฟินยานะครับวันนี้ข้อดีก็คือการกลับมาของอเลฮันโดบาลเด้นะครับที่มามีชื่อตัวสำรองได้แล้วนะครับที่เหลือเนี่ยก็ ยังคงยึดเป็นโครงเดิมอยู่นะครับในชุดนี้เวลานี้ของบาร์เซโลนาเนี่ยก็ดีที่สุดแล้วนะครับของฟลิกเวลานี้ส่วนเปแอสเชนะครับมาระบบ 4-3-3 ประตูเป็นเชวาลิเย่กหลัง 4 คนปาโชคู่ซาบานี่แบ็กซ้ายเมนเดสขวาฮาคิมี่กลาง 3 คนวิตินยาฟาเบียนรุยแล้วก็ไซเร่เอเมรี่ส่วน 3 ตัวรุกบาโคล่าเอมบายแล้วก็มายูลูนะครับ ทางเปแอสเชเนี่ยก็ต้องบอกว่าตัวเจ็บมีไม่แพ้กับบาร์เซโลนาเลยนะครับโดยจะเป็นหนักที่ตัวรุกเป็นส่วนใหญ่นะครับ3ตัวหลักที่เป็นแชมป์เมื่อปีที่แล้วเนี่ยควารัชเคเลียเดมเบเล่แล้วก็ดูเอ เจ็บทั้งหมดนะครับทำให้เนี่ยต้องเป็นดาวรุ่ง2คนดันมาเล่นเลยนะครับทั้งมายูลูแล้วก็เอ็มบายส่วนพื้นที่ตรงกลางเนี่ยวันนี้ขาดทางเจ้าเนเวสนะครับที่ฟิตไม่พอเป็นเพียงแค่ตัวสำรองเท่านั้นคนลงเล่นแทนเป็นไซเร่เอเมรี่นะครับ ส่วนตรงกองหลังเนี่ยมาคินยอสกัปตันทีมมีอาการบาดเจ็บนะครับใช้เป็นซาบานี่ที่เพิ่งซื้อมาฤดูกาลนี้จากบอร์นมัธแทนนะครับถือว่าสภาพความพร้อมต่อถ้าว่ากันที่2ทีมนะผมมองว่าทางเปแอสเชดูจะ รวบกว่านะครับแต่ก็ไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่นักจากสภาพตอนนี้นะครับเนี่ยภาพรวม11ตัวจริงทั้ง2ทีมก็เป็นประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็มาดูที่รูปเกมกันเลยดีกว่านะครับมาครึ่งแรกก่อนเลยเปิดมานะครับเกมราวๆ20นาทีแรกเนี่ยผมถือว่าเป็นเกมที่ทางบาร์เซโลนาเนี่ยค่อนข้างจะดีกว่าเปแอสเชทีมเยือนเลยนะครับเพราะว่าดูครองบอลของสถานการณ์ได้ดีแล้วก็บุกได้น้ำได้เหนือกว่านะครับ โดยมีโอกาสแรกนาที 14 นะครับจากเฟรานตอเรสยิงแต่ซาบานี่เซฟจากเส้นเอาไว้ได้นะครับแต่หลังจากนั้นไม่นาน 5 นาทีนะครับบาร์เซโลนาก็ปลดล็อกลูกแรกได้สำเร็จจากจังหวะที่แรดฟอร์ดนะครับจ่ายบอลจากฝั่งซ้ายเข้ามาแล้วก็เฟรานตอเรสยิงที่เสาไกลเข้าไปนะครับก็ปลดล็อก 1-0 เริ่มความผิดพลาดลูกนี้ต้องบอกว่าจากวิตินยาเลยนะครับที่โดนบาร์เซโลนามา กดดันแดนกลางนะครับแล้วก็จ่ายบอลออกมาไม่ดีทำให้โดนตัดได้นะครับเนี่ยก็นำไปสู่การเป็นประตูนะครับ เกมหลังจากนั้นนะครับก็ต้องบอกว่าทางเปแอสเชเหมือนตื่นนะครับยกระดับเกมตัวเองดีขึ้นเรื่อยๆนะครับจนสุดท้ายก็มาอยู่ในมาตรฐานตัวเองได้นะครับเกมบาร์เซโลนาเนี่ยผมก็มองว่าเริ่มจะเป็นรองขึ้นเรื่อยๆจนจบครึ่งแรกเลยนะครับจนในที่สุดเนี่ยก็มาเสียจนได้ในนาทีที่38นะครับจากจังหวะ เมนเดสนะครับตะลุยเลยลูกนี้ต้องชื่นชมความสามารถเฉพาะตัวของเขาเลยนะครับจิ้วมาดื้อๆเลยนะครับตะลุยจากตรงกลางสนามมาทะลุมาเรื่อยๆถึงเกือบปากหน้าประตูเลยนะครับก่อนปาดเข้าในให้กับเซนนี่มายูลูนะครับอยู่ในพื้นที่ทำการหลบกูบาซี่ไปได้แล้วก็ยิงเป็นประตูตีเสมอ 1-1 นะครับลูกนี้ผมให้เครดิตนูโน่เมนเดสค่อนข้างเยอะเลยนะครับประมาณ 70% ของลูกนี้เลยนะครับส่วนผู้ยิงประตูอย่างมายูลูเนี่ยก็ต้องให้เครดิตอยู่เหมือนกันนะครับผมให้ประมาณ 30% ที่เหลือเนี่ยแหละตรงที่ด้วยความเขาเป็นดาวรุ่งอยู่นะครับแต่กลับยิงได้เยือกเย็นแบบนี้นะครับก็ต้องให้หน่อยนะครับเพราะว่าลูกนี้ทำได้ดีมาก โดยความผิดพลาดของบาร์ซ่าลูกนี้ก็ต้องเป็น กูบาซี่นะครับในเกมรับที่ อาจจะบอกว่าพรวดไปหน่อยก็ได้นะครับปล่อยมายูริไปยิงลูกนี้กับพื้นที่ตรงกลางก่อนนั้นเนี้ยผมก็มองว่าก็ต้องรับกันทั้งทีมโดยรวมนะครับเพราะว่าปล่อยเมนเดสตะลุยมาพื้นที่แบบค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็ต้องรับมาส่วนบนเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าโดนโคลมัดนะครับในช่วงครึ่งเวลาแรกเนี่ยแต่เกมหลังจากนั้นก็ยังไม่มีสกอร์เกิดขึ้นเพิ่มเติมนะครับจบไปด้วยการเสมอ 1-1 เกมครึ่งเวลาหลังลงมานะครับทั้ง2ทีมก็ยังคงสู้กันได้สนุกต่อเนื่องนะครับโดยดูจะเป็นฝั่ง เปแอสเช นะครับผมมองว่าดูเหลื่อมกว่านิดๆนะครับ เกมเนี่ยจะมาแลกกันนัวหน่อยก็จะเป็นช่วงนาที50ถึงประมาณ70นะครับที่สลับกัน ไปมานะครับเกมรุกเนี่ยถือว่ามีโอกาสทองพอๆกันนะครับ แต่พอพ้นตรงนั้นมาแล้วเนี่ยผมมองว่าเกมเริ่มจะรัดกุมขึ้นทั้งคู่เนื่องจากว่าไม่มีใครอยากเพลี่ยงพล้ำนะครับในช่วง20นาทีสุดท้ายของเกมเนี่ย โดยทางฝั่งของบาร์เซโลนาเนี่ยการเปลี่ยนตัวเอาฝั่ง เปแอสเช ก่อนแล้วกันนะครับ ทาง เปแอสเช นะคือแก้เกมลงมาจะมีการส่งพวก ลูก้าแอคนองเดสนะครับลงมาแทน เอ็มบายนะครับแล้วก็เอาคือเปลี่ยนตรงนี้ลงมาเพื่อรับมือกับยามาลนะครับเนื่องจากเมนเดสในเกมเนี่ยมีการสุ่มเสี่ยงว่าจะโดนเป็นเหลืองที่2นะครับกับยามาลในการดวลนะความจริงก็ถือว่ารับมือกันได้ดีอยู่นะครับแต่ก็ใช่ว่าจะอยู่เพราะว่ายามาลที่เรารู้กันว่า ก็ค่อนข้างจะจี๊ดอยู่นะครับแต่ก็ดวลกันสนุกเลยนะครับมวยถูกคู่มากๆก็เราได้เห็นอย่างเงี้ยต่อเนื่องมาเลยตั้งแต่เกมในชิงเนชั่นลีกแล้วนะครับว่าโอ้โหวันนั้นยามาลก็ไม่ผ่านเลยแต่วันนี้ก็ถือว่าผ่านได้นะครับแต่ ก็นั่นแหละครับ ผ่านบ้างไม่ผ่านบ้างนะครับเอลิเก้ก็เห็นตรงนี้ในช่วงพอผ่านไปประมาณ1ชั่วโมงนะครับเอาลูก้าลงมาช่วยซ้อนก็ค่อนข้างดีนะครับเอาเมนเดสไปเป็นตัวบนยามาก็ค่อนข้างเงียบไปนะครับ ส่วนใน part เกมรุกเนี่ยทางเอลิเก้ก็เลือกกอนซาโลลามอสกับลีคังอินลงมานะครับที่ผมมองว่าค่อนข้าง impact เลยเพราะว่า2คนนี้เป็นคนช่วยสร้างสรรค์กันนำไปสู่ประตูในช่วงนาที90เดี๋ยวค่อยไปลงรายละเอียดนะครับส่วนมาลงที่ฝั่งบาร์เซโลนาบ้างถือว่าพวกเขาเนี่ยก็เปลี่ยนตัวตามตำแหน่งนะครับมีเบลเดสแทนเคราดมาตินนะครับ มีส่งเลวันดอฟสกี้ลงมาแทนแรดฟอร์ดนะครับก็เอาหน้าเป้าลงมาถอขยับเฟรานตอเรสจากหน้าเป้าไปเป็นปีกซ้ายนะครับ มี เนี่ยเป็น2ตัวนี้ถ้าตามตำแหน่งเป็น2คน ส่วน จุดที่ผมมองว่ามันมี Impact ต่อเกมของบาร์ซ่าเนี่ยเป็นเรื่องของการถอดเปดรีออกนะครับ แล้วก็ส่งมาร์คเบอร์นาวลงมานะครับกับเอาโมออกแล้วก็คาซาโดลงมาเนี่ยตรงนี้ผมมองว่ามันทำให้เกมตรงกลางพวกเขาเนี่ย drop ไปนะครับคือถ้าเรามามองกันนะเหตุผลตอนนั้นที่ฟลิกต้องการเนี่ยผมมองว่าพวกเขาคงจะพอใจกับ1คะแนนแล้วนะครับ ดูจากเจตนาคือเปดีออกไปเท่ากับว่ากลางเนี่ยมันจะเป็นเชิงรับค่อนข้าง3คนเลยนะครับกาซาโด แบร์นาวแล้วก็เดยองนะครับเท่ากับว่ามันจะยวบลงไปเลยใน part เกมรุกนะครับ ซึ่งพอมาเล่นแล้วเนี่ยบวกกับที่เปเชเปลี่ยนลามอสกับคังอินลงมาแล้วเนี่ย มันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับคือมันเริ่มมีสัญญาณเตือนมาแล้วนะครับตั้งแต่นาที82เลยนะครับคังอินชนเสาก่อนครั้งแรกแล้วนาที85คังอินเตะมุมมานะครับเมนเดสขึ้นโขกชนะเชสนี่นะครับเนี่ยก็เริ่มจะเตือนมาแล้วนะครับว่าเกมเปเชเริ่มจะมากระเตื้องขึ้นช่วงท้ายจากการเปลี่ยนตัวลงมาแล้วท้ายที่สุด third time lucky นะครับนาที90เนี่ยจังหวะที่วิตินยาจ่ายบอลออกขวาฮาคิมี่ ลากบอลกินแดนมานิดนึงก่อนเปิดเข้าในแล้วก็กอนซาโลรามอสชาร์จไปไม่พลาดนะครับก็เป็นลูกแซงของเปแอชเชในเกมวันนี้เป็น 2-1 นะครับถือว่าการเปลี่ยนตัวเนี่ยก็เป็นจุด ที่ชี้เป็นชี้ตายหนึ่งในเกมวันนี้เลยก็ว่าได้นะครับเป็นฝั่งเปแอชเชที่เข้าล็อกเข้าร่องมากกว่านะครับทำให้ในช่วงท้ายในทดเวลาก็ไม่ได้เยอะมากเพราะว่าเกมค่อนข้าง flow ในวันนี้นะครับดวลกันที่แท็กติกล้วนๆเลยก็ราวๆ3นาทีได้นะครับก็ไม่สามารถทำไล่มาได้จากทางบาร์เซโลนานะครับเลยจบไปก็เป็นว่าแพ้คาบ้านนะครับบาร์เซโลนาแพ้เปแอสเชไป1-2นะครับ สรุปเกมในวันนี้เนี่ยผมก็มองว่าค่อนข้างคุณภาพเลยในเชิงแท็กติกนะครับอาจจะไม่ได้มันตลอด90นาทีนะครับจะมีช่วงแรกกันบ้างบางช่วงอะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าในเชิงแท็กติกเนี่ยผมว่าดีมากนะครับเพราะว่ามันเป็นบอลที่ค่อนข้างทันกันนะครับอย่างบาร์เซโลนาเนี่ยผมมองว่าช่วงดีของเขาเนี่ยคือช่วงต้นเกม20นาทีแรกนะครับส่วนเปแอสเชเนี่ยคือหลังจากเสียแล้วเนี่ยเขาก็ยกระดับมาอยู่ในเกมตัวเองได้ดีนะครับจนสุดท้ายเนี่ยก็สามารถแซงมาได้แล้วก็การเปลี่ยนตัวเนี่ยที่ดีกว่าทางบาร์ซ่านะครับวันนี้เลยเป็นจุดที่สำคัญเลยนะครับผมมองว่าบอลอย่างเงี้ยมันก็แพ้ชนะกันได้นะครับเดี๋ยวก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในรอบน็อกเอาท์เนี่ยถ้าเข้ารอบไปลึกๆเนี่ยจะมีโอกาสเจอกันอีกหรือเปล่าแต่ถือว่าเป็นบอลที่น่าสนใจทั้งคู่เลยนะครับถ้าเจอกันต่อในอนาคตถือว่า มันแล้วก็อยากให้ full team กว่านี้ด้วยทั้งคู่นะครับเพราะอย่างวันเนี้ยถือว่าทางเปแอสเชนะถ้าเกมรุกมันแบบมีควีชามีเดมเบเล่ แล้วก็แบบดูเออีกคนนึงอะไรเงี้ยมาเปลี่ยนกับบาโคล่าที่วันนี้ต้องบอกว่าอย่างบาโคล่าก็อาจจะมีโอกาสเยอะแต่ก็ไม่ได้คมมากพออย่างเงี้ยนะครับพวกดาวรุ่งอย่างเอ็มบายเนี่ยลากเลื้อยดีจริงแต่ก็จบสกอร์ไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับถ้ามันมีพวกนี้อีกเนี่ยมันก็จะน่าดูกว่านี้อีกนะครับอย่างบาร์เซโลนาเนี่ยก็ พวกเขาถ้ามีพวกแบบเฟอร์มินโลเปสมาเปลี่ยนลักษณะเกมที่แบบตันๆสอดไปยิงได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่แน่เหมือนกันว่ามันอาจจะพลิกเป็นอีกหน้าหนึ่งก็ได้นะครับอย่างวันนี้บาร์เซโลนาตัวเปลี่ยนเกมค่อนข้างที่จะน้อยเลยนะครับแล้วถอดเปดี้ออกเนี่ยคือพังของแท้เลยในวันนี้นะครับในเกมมันก็เลยเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้ามาพูดถึงผู้เล่นเอาคนที่โดดเด่นในวันนี้นะครับสำหรับทั้ง2ทีมเนี่ยผมว่ามันก็ต้องไปอยู่ที่ฝั่งปารีสเป็นหลักนะครับโดยผมให้3คนคือ1เป็นแบ็กสองข้างของปารีสเมนเดสกับฮาฮิมี่เนี่ยผมว่าพอๆกันเลยในวันนี้แบกมากๆนะครับแต่ว่าในการที่เปแอสเชขาดเกมรุกไปเนี่ยเหลือแค่บาโคล่าเป็น senior คนเดียวเนี่ยวันนี้คือกลายเป็นว่า แบ็กมาเป็นตัวแบกในเกมรุกด้วยเหมือนกันนะครับอย่างเมนเดสเนี่ยคืออย่างลูกแรกก็เห็นแล้วนะครับว่าเขาสามารถตะลุยขึ้นมาได้เลยนะครับจากแดนหลังจนนำไปสู่เป็นจังหวะแอสซิสต์นะครับส่วนฮาคิมี่เนี่ยคือตามมาตรฐานของเขาอยู่แล้วนะครับในแง่ของเกมบุกเนี่ยคือเติมมาได้เปิดไม่เป็นประตูก็แอสซิสต์ตลอดนะครับอย่างวันนี้ก็จบด้วยแอสซิสต์ได้ถือว่าเป็น2กำลังสำคัญเลยนะครับที่ผมมองว่าตอนนี้เป็นฟูลแบ็กที่น่าจะดีที่สุดใน โลกแล้วก็ว่าได้นะครับคือเมนเดสเนี่ยใช่เลยนะครับตั้งแต่ยูโรแล้วที่ผมเคยพูดไว้ว่าเป็นแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดในโลกก็ยังคงอย่างนั้นอยู่นะมาตรฐานตอนนี้นะครับส่วนฮาคิมี่เนี่ยผมว่าจะว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับ เนี่ยถือว่าค่อนข้างโกงเลยตอนนี้สำหรับแบ็กสองข้างของปารีสนะครับถือว่าเป็นตัวแบกเลยในวันนี้นะครับมีผลงานด้วยกันทั้งคู่ทางยูฟ่าให้ man of the match เป็นนูโน่เมนเดสผมก็มองว่าค่อนข้างสมเหตุสมผลอยู่เหมือนกันนะครับส่วนอีกคนนึงที่ผมอยากให้ของเป็นผู้เล่นโดดเด่นเนี่ยก็จะเป็นวีตินยานะครับคนนี้อาจจะมาคะแนนตกหน่อยตรงที่จ่ายบอลพลาดลูกแรกนำไปสู่การเสียประตูแต่หลังจากพลาดตรงนี้แล้วเนี่ยเขาก็กลับมาอยู่ในมาตรฐานตัวเองที่ดีนะครับเป็นตัวที่ พอแดนบอลแกะเพสได้แล้วเนี่ย ก็บอลมาอยู่ที่วิตินยาแล้วก็พาไปแจกจ่ายได้ดีเหมือนเดิมนะครับเนี่ยก็เป็นมาตรฐานที่ยอดเยี่ยมที่เจ้าตัวเป็นนะครับ เนี่ยก็ถือว่าเป็น3ตัวหลักๆที่ผมมองว่าวันนี้ของ PSG คีย์เลยนำไปสู่การคว้าชัยชนะในวันนี้นะครับ ส่วนตัวอื่นนะครับผมก็มองว่าอย่างซาเบนยี่วันนี้ก็โอเคนะครับมีลงเล่นแทนมาคินยอสตอนแรกนึกว่าจะมีแกว่งอะไรบ้างแต่วันนี้ถือว่าเล่นได้ค่อนข้างเนียนเลยนะครับ ส่วน ดาวรุ่งวันนี้อย่างพวกมายูลูเอ็มบายที่ลงมาผมว่าก็พอได้นะครับแต่ก็ยังต้องขัดเกลาต่อไปยังไม่ได้แบบจะปักได้ทุกเกมขนาดนั้นนะครับฝั่งปารีสเป็นประมาณนี้ส่วนทางฝั่งบาร์เซโลนาวันนี้ผมก็คิดว่ายามาลยังเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นที่สุดพวกเขาอยู่นะครับแต่ว่านั่นแหละครับเจอกับนูโน่เมนเดสก็ไม่ง่ายแล้วก็เอลิเก้ปรับแท็กติกอย่างครึ่งหลังก็มารับมือได้ดีเอาลูคัสลงมาช่วยซ้อนอะไรเงี้ยนะครับ มันก็ผ่านยากนะครับพอมันเจอซ้อน2อะไรเงี้ยนะครับแต่ก็ผมมองว่าวันนี้เป็นวันที่ยามาก็ยังคงสร้างสรรค์โอกาสต่างๆได้ดีอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ผู้เล่นคนอื่นๆเนี่ยผมว่าไม่ค่อยจะยกระดับมาได้ดีอย่างวันนี้เฟอร์รานตอเรสยิงลูกแรกจริงนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยคือก็แทบจะหายไปจากเกมอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ จังหวะที่มันต้องได้ประตูหรือว่าต้องการแบบ ชัวร์ๆกว่านี้ก็ทำได้ไม่ดีนะครับอย่างมีลูกหนึ่งในช่วงท้ายเนี่ยที่ยิงฟรีคิกแล้วก็กลายเป็นว่าไปยิงเลียดๆงงๆเลยนะครับลูกนี้คืองงมากว่าทำอะไรนะครับ ส่วนอย่างออโมกับแรดฟอร์ดเนี่ยผมมองว่าก็มาหายๆนะครับอย่างแรดฟอร์ดมีแอสซิสต์ก็จริงแต่วันนี้ว่าถ้าพอมาเป็นเกมระดับนี้ก็ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ส่วนโอโมเนี่ยวันนี้ก็สอบไม่ผ่านเลยนะครับเพราะว่าจังหวะที่เป็นโอกาสทองเนี่ยเขายิงไม่ได้นะครับถือว่าเนี่ยมันเป็นจุดสำคัญเลยในเกมแบบนี้คือมันมีโอกาสน้อยแต่ก็ต้องทำให้ได้เนี่ยเป็นจะ ถือว่าเป็นจุดสำคัญที่จะยกระดับผู้เล่นของแต่ละคนเลยนะครับ ส่วนตรงกลางวันนี้ผมว่าเปดี้ก็ตามมาตรฐานได้ดีอยู่นะครับแต่เดยองวันนี้ถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานไปหน่อยส่วนใน part เกมรับผมมองว่าวันนี้ค่อนข้างจะโดนเจาะทั้งหมดนะครับมีบาดแผลทุกแดนอย่างกูบาซี่พลาดลูกแรกคีราดมาตินก็ มา โดนทางอิมบายเล่นงานเป็นระยะนะครับส่วนกุนเด้เนี่ยวันนี้ผมว่าดูจะเป็นเป้าโดนหนักเลยนะครับเพราะว่าครึ่งแรกเป็นบาโคล่าไปฝั่งนั้นส่วนครึ่งหลังในเอ็มบายก็มาเล่นทางฝั่งกุนเด้นะครับถือว่าเป็นวันที่เกมรับไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีสักเท่าไหร่นักนะครับแล้วอาจจะมองว่าเป็นปัญหาของบาร์เซโลนาอยู่แล้วก็ได้นะครับจากการที่ปีนี้ขาดอินจิโกมาร์ติเนสไปนะครับมันก็เลยต้องแบบมาปรับกันใหม่ในเชิงเนี้ยตัวหนึ่งนะครับ แต่ก็ถือว่าไม่เป็นไรนะครับเกมวันนี้อย่างน้อยก็พลาดในรอบแบ่งกลุ่มก็ดีกว่าไปพลาดในรอบน็อกเอาท์นะครับก็อย่างน้อยได้ชิมลางกันบ้างแล้วนะครับในครั้งนี้ของบาร์เซโลนานะครับถือว่าสถิติหนึ่งอย่างที่น่าสนใจก่อนจากลากันไปนะครับคือบาร์เซโลนาถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเจอกับทางเปแอสเชในบ้าน3เกมล่าสุดตั้งแต่ยุคที่เป็นเอ็มบัปเป้เนี่ยก็คือจะประสบด้วยความพ่ายแพ้หมดเลยนะครับแต่ว่าโอ้โห ไม่ใช่ทีมไหนจะทำได้ง่ายๆนะครับกับบาร์เซโลนานะครับแต่เปแอสเชยุคนี้เนี่ยต้องบอกว่าของจริงนะครับกับการที่ บิวทีมมาใหม่นะครับเห็นมาตั้งแต่ยุคเอลิเก้ขึ้นมาเมื่อ ถ้าจะไม่ผิด2ฤดูกาลก่อนนะครับ ที่เดมเบเล่มายิงถึงบ้านเลยนะครับเนี่ยวันนี้ก็ชนะอีกแล้วนะครับ ถือว่ายังน่ากลัวนะครับแชมป์เก่ายังมีโครงอยู่นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าปีนี้ใครจะมาเป็นทีมที่ล้มเปแอสเชได้นะครับถือว่าก็เก็บชัยชนะ2นัดรวดเลยในรอบ ลีกเฟสตอนนี้นะครับส่วนบาร์ซ่าก็ชนะ1แพ้1ไปแต่ก็ถือว่ายัง สบายใจได้อยู่นะครับมันมีอีก8เกมให้เก็บบาร์เซโลนาก็งานไม่ได้ยากมากด้วยนะครับเดี๋ยวก็น่าจะเข้ารอบได้นะครับ คิดว่าเกมวันนี้ก็คิดว่าจบประมาณนี้แล้วกันนะครับหากใครมีความคิดเห็นอยากแลกเปลี่ยนพูดคุยอะไรกันก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ช่องทางด้านล่างเลยนะครับส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ